เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อ 3 ปีก่อน มีน้องผู้ชายคนหนึ่งทักมาหาผมกลางดึกแชทเป็นประมาณนี้ครับ
ขอโทษที่ทักมาดึกๆครับพี่มะขาม ผมชื่อเอ็มครับ อยู่พัทลุง ติดตามพี่มาสักพักแล้ว อยากเจอพี่สักครั้งหนึ่ง สักวันถ้าผมไปหาพี่จะเป็นไรไหมครับ
โอ้ยินดีครับ มาได้เสมอเลย
แต่ผมจะซื้อบิ๊กไบค์พี่แนะนำเป็นรุ่นไหนดีครับ
CBR 650F ก็ได้นะกำลังนิยมเลยได้4สูบด้วย
ผมจะมีวาสนาไหมเนาะ
เฮ้ยถ้าคิดว่าได้มันก็ต้องได้สิวะ อย่าไปยอม
ถ้าได้เมื่อไหร่ผมไปหาพี่แน่ๆอย่าลืมผมนะ
เคจ้า1 ปีต่อมา วัวมันเป็นอะไรวะน่ะ
มันยืนตากฝน ผมเลยหาอะไรมาคุมไว้
<laughs>
ตอนนี้ผมซื้อวัวมา3 ตัวเลี้ยงไว้เพื่อขี่ไปหาพี่
นี่มันเด็กเลี้ยงวัวนี่หว่า2 วันต่อมา
พี่
ครับ
นี่ไง CBR 650F ที่เคยคุยกับพี่ ผมได้มาแล้วนะ
เย้ของจริงว่ะสีเหลืองด้วยนายเองบอกจะขี่วัวมาหาพี่วะ
วัวผมขายไปแล้วพี่ เนี่ย เอามาซื้อรถ เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่
ซื้อรถ
ซื้อวัวสิพี่ <laughs>
โคตรเจ๋ง
พรุ่งนี้ผมไปหาพี่นะ สัญญาไว้3 ปี จะได้เจอกันสักที
มาเดี๋ยวพาเที่ยว
เจอกันครับ
คันนี้ไหมที่บอกว่าขายวัว เพื่อมาซื้อรถ <laughs> มึงชะลอได้ถูกที่ถูกเวลามากเลย
ไม่รู้ทำเพื่อได้แค่ยอบแล ข้าวแค่
พี่ถามนะถ้าเราอยากจะมีบิ๊กไบค์เนี่ยเราคิดว่ายากไหมกว่าจะได้สักคันเนี่ย ยาก แต่มันจะมีน้องคนหนึ่งเว้ยที่แบบเขาอยากได้บิ๊กไบค์แต่ว่าทางบ้านเนี่ยไม่ค่อยสนับสนุนในเรื่องนี้เท่าไหร่เขาทำยังไงรู้ไหม เขาซื้อวัวไปขาย ขายวัวจนได้บิ๊กไบค์
ซื้องัวไปขายนี่หมายถึงลักงัวไปขายหรือ
ไม่ใช่ ซื้อวัวมาแล้วก็พอวัวมันโตขึ้นเนี่ยวัวมันมีปริมาณเนื้อเยอะขึ้นเอาไปขายได้เงิน เอาไปขายเพื่อซื้อบิ๊กไบค์ ใช่เด็กเลี้ยงวัว <laughs> แล้ววันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาซื้อวัวเมื่อ3 ปีที่แล้วถ้ากับว่าเขาเนี่ยติดตามพี่เมื่อ3 ปีที่แล้ววันนี้เขามีรถเขาอยากจะขี่รถกับพี่ด้วยแต่ขี่รถมาจากพัทลุง เดี๋ยวเขามาวันนี้ ฮะใครวะ เอาไม่ใช่ ไม่ใช่เซเล็ก10เดี๋ยวเขามาเขาขี่ CBR 650 สีเหลืองมาจากพัทลุงเลยสำหรับเรานี่เราคิดว่ามันยากมากเลยนะเว้ยในการซื้อบิ๊กไบค์แต่ละคันเนี่ยกว่าจะเก็บตังค์ได้เป็นแสนเนาะโอ้แต่คนนี้เนี่ยเขามีหัวคิดเว้ย พวกเรานี่อดทนมากเลยรอเขาไม่มาสักที <laughs> วันนี้นะครับก็จะมีสมาชิกนะครับเป็นแมนนะครับเป็นต้าเป็นเหลมแล้วก็เป็นบังตาลเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่โอเค
You can see the writing on the pavement.
ปุ๊บมาปั๊บหมวกก็เหลือง สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาจากไหนครับผม พัทลุงยอดเก้คันนี้ไหมที่บอกว่าขายวัว เพื่อมาซื้อรถยอดเก้ดูดิไอ้ยะ ฮันแน่ <laughs> ครั้งหนึ่งอยากจะมาขี่รถเล่นด้วยใช่ไหม ได้มีสมาชิกหลายคนเลยพี่พามามีบังตาลนะน่าจะรู้จักมีต้านะครับมีแมนแล้วก็ลีมส่วนเราชื่ออะไร ชื่อเอ็ม โอเครอนานแล้วเนี่ยไปแมนนำเลย เราขี่ R6 CC น้อยสุดเราขี่ให้ทันพี่น่ะ 80 พอทำไมนาย R6 แบบเสียงเบามากเลยนายรักโลกใช่ไหมใส่ท่อเดิมเย็ดนู้นเด็กเลี้ยงวัวของเรา เด็กเลี้ยงวัวมันขี่ไม่ลอยหรอกเราอยู่ในเมืองเราขี่ลอยกว่าเยอะเฮ้ยไป <laughs> ร้อนเด็กเลี้ยงวัวพามาแกง <laughs> ไปเลยเด็กเลี้ยงวัว <laughs> บังตาลขายโจแดนแล้วก็ยังส่งพลัง ว้าว เอ้าลืม เยอะแค่ แล้วก็ ชิกขวาไป อันน่า เฮ้ยนายมะขามตามสบายสบาย บางตาลหายไปแล้ว เฮ้ยเด็กเลี้ยงวัวเขียวเรื่องว่ะ ซอสเหมือนกันนี่ว่ะ
Too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a
อ้าวบางตาลตัวโท
small screen nation. We control the airwaves, no negotiation.
โอ้โห มอเตอร์เจพี บ้าไปแล้ว โอ้โห เด็กเลี้ยงวัว มันอยู่แนวหน้าเลย แสดงว่ามันไปศึกษาคลิปในมะขามมาเยอะใครที่อยู่หลังๆนี่จะโดนทิ้งตลอดเด็กเลี้ยงวัวเราอยู่แนวหน้าเลยหน้าดูทักษะการมุด โอ้ อันแน่บังหลีมบังหลีมไม่ได้เจอบังหลีมนาน ว้าว เด็กเลี้ยงวัวมันขี่ไม่เท่าไหร่หรอกวันวันขี่แต่หลังวัว <laughs> วันวันตัดหญ้าให้วัว จะมาขี่บิ๊กไบค์เทียบชั้นกับคนในเมืองมันไม่ได้ มันคนละชั้นกัน <laughs> โอ้โหอยู่แนวหน้าเลยเว้ยโอ้ดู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  ว้าว ขี่โหดจ้า โอ้ยป่าไปแล้วต้าเหลี่ยมแล้วก็บังตาลอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยตามมาติดๆแต่ต้าหาย <laughs> เฮ้ย ต้ามึงเป็นเด็กในเมืองมึงใช่เด็กเลี้ยงวัวสบประมาทมึงไม่ได้ มันต้องขี่ให้ทันสิ โอ้ยรถติดมาโชว์ skill เด็กเลี้ยงวัวกัน3 4หมดไปแล้ว โอ้โห จะขี่กันแบบนี้ ระยะทาง100 โลก็ไม่ไกลเอาดิ <laughs> โอ้โหแมนนำโคตรไวเลยว่ะ โอ้ยอมแพ้โอ้ นี่วัวชนหรือว่าวัวกระทิง โอ้ยมันไปไวจังวะ แรงมันเยอะจัดจริงๆทำไมมันเพี้ยวขนาดนี้ โอ้ดู รถติดแล้วทันแล้วทันแล้วทันแล้ว โอ้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจอดไฟแดงจะไปถามซะหน่อยวัวบ้านวัวชนหรือว่าวัวกระทิง <laughs> มันไปขี่โหดแบบนี้มันดูเดือดจริงๆเลยว่ะโอ้โหแมนแบบ แมนนำแบบไม่สนตายายเลยเลย <laughs> นี่แมนดีเจแมน ดีเจแมน โอ้โหเขาไป ทุกซอกทุกมุมไม่มีการจอดใดๆทั้งสิ้น <laughs> อย่างโหด อย่างโหด ว่าไงเด็กเลี้ยงวัวเด็กเลี้ยงวัวแพ้แล้ว <laughs> เออตามแมนแล้วตามแมนแล้วz800สู้ R6 สบายสบายแต่ญาติรถติดนะตาทางตรงไม่ไหว <laughs> เฮ้ยให้เด็กมันนำดีกว่าเดี๋ยวเด็กมัน น้อยใจมาขี่กันในมะขามไม่รอเลยเนี่ย เออไปแล้วบังตาลเนาะกูแฝดไอ้ต้าอะไรต้าไอ้ต้าหลิม ไอ้ต้าหลิมหาย <laughs> ซีซีน้อยอยู่หลังสุดนายมะขามมาแล้วจ้าวิววิว
ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะ
แค่เด็กบ้านบ้านแค่เด็กเลี้ยงวัวสักตัวเธอไม่สนใจแค่เด็กบ้านบ้านคงไม่สาไร <laughs> โอ้รถติดว่ะช่วงนี้มหาวิทยาลัยเปิดแล้วนะครับ รถในสงขลาก็จะติดเยอะเป็นพิเศษแต่ก็ดีนะมีอาหารตา <laughs> เด็กเลี้ยงวัวแน่เด็กเลี้ยงวัว <laughs> มึงชะลอได้ถูกที่ถูกเวลามากเลย
ไม่รู้ทำเพื่อได้แค่ยอบแล เขาแค่ เขาไม่กล้า
ไปเลยเด็กเลี้ยงวัว เด็กเลี้ยงวัวไปเด็กเลี้ยงวัวไม่ยอมไป <laughs> มันร้ายกาจจริงๆเลยว่ะนานๆจะได้เข้าเมืองทีเลยนายนี่เหลี่ยมไม่เบาเลยนะ <laughs> เรารู้นะว่านายตามอะไรอ่ะ ไม่เราไปนี่เราไปนี่ เออตรง ไหนอะไหนแมนอะ แมนหาย อ๋อแมนอยู่โน่นแมนอยู่โน่น เดี๋ยวรถ ปัดโถเอ้ย โอ้โห รอก่อนรอก่อน รอต้าก่อนรอต้า <laughs> ไอ้ต้าหาย มันเห็นสาวเลี้ยวไปมันเลยตาม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปถามดีกว่าเฮ้ยเด็กเลี้ยงวัวมึงเลี้ยงวัวกระทิงแล้ววัวอะไร เด็กเลี้ยงวัวจริงๆไหมเนี่ย เป็นวัวอะไรที่เลี้ยงอ่ะ
เป็นวัวบ้านครับ
ฮะ
วัวบ้านครับ
วัวบ้านว่าแล้ววัวกระทิงชัดๆขี่โหดมากเลย นี่เราแบบขี่ไปตัดหญ้าใช่ไหมเนี่ย
หลงไปคนหนึ่งแล้ว
ไอ้ต้ามันเห็นสาวไงมันเลยเลี้ยวตามไป ไอ้นี่มันร้าย
เอาคลิปนี้ให้เมียมันดู
เออเอาให้เมียมันดู <laughs> มารีวิวจรวดทางเรียบแต่ละคันนี้คันที่นำเมื่อกี้ R6 ไม่ต้องแปลกใจทำไมแบบแรงขนาดนั้นแล้วก็บังตาลเสื้อขาวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว รถนายมะขามรถเด็กเลี้ยงวัวแล้วก็รถบังหลีมแล้วก็ ไอ้นี่รถเด็กบ้าหมี <laughs> ทำไมเราตามสาวไปใช่ไหม เออ ไป อันหน้าบังหลีม เนี่ยแค่สองบังนี้ประชันกันแล้ว <laughs> อันนี้ใครเนี่ยอ๋อเด็กบ้าหมี โอ้โห ขี่อย่างมันว่ะ โอ้ดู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  มาเด็กเลี้ยงวัวอยู่ไหน ไอ้ยา
พึ่งใช่
ฮะ
พึ่งใช่
พึ่งชัยใช้เมื่อไหร่
พึ่งใช่
อ๋อพึ่งชัย ไหนอ่ะ
ตะเกียบนี่บินมา
ไอ้ยาเว้นยิงเสือยาแก้แพ้ไหม แย่แล้วทุกคนบังตาลโดนพึ่งชัย โอ้โห บังตาลต้องหายาแก้แพ้ด่วนแล้ว ไม่งั้นนายจะบวม โอ้ ตาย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 ร้านยาอยู่ไหนนี่ ซื้อยาแก้แพ้ก่อนพึ่งชัย
ไม่ใช่
เวนจริงๆเลยขี่รถอยู่ดีๆพึ่งมาชัยไอ้พึ่งเวน แถวซอยวชิรามีร้านยาไปไหม
ฮะ
ซอยวชิรามีร้านยา บวมเลย
ไม่จังเลย
กินยาแก้แพ้ก่อน ซื้อยาแก้แพ้
ไม่
โอ้บวมขึ้นหน้าตัวเดียว ถ้ามันบวมเดี๋ยวแพ้ขึ้นหน้าสักทีอ่ะ
เดี๋ยวไปซื้อก็ได้
ไปซื้อเลยเดี๋ยว ให้พวกนี้เดี๋ยวไปที่ร้านก่อนที่เราก่อนไปซื้อ ว้า สถานที่ที่เราจะไปนะครับก็เป็นร้านคาเฟ่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวเลี้ยวด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะพาบังตาไปซื้อยาก่อน ให้ตายสินี่มันเป็นทริปอะไรกันวะเนี่ยพาเด็กเลี้ยงวัวมา ส่วนเจ้าภาพโดนพึ่งใจ <laughs> โอเคโอเค ร้านไหนร้านไหน คลังยานี่ไงตรงนี้มียา เดี๋ยวไปที่ร้านก่อน เดี๋ยวร้านมันอยู่ไหน <laughs> ร้านคาเฟ่อยู่ไหน
ร้านนั้นน่ะอยู่แยกข้างหน้านี่
อ๋อเพื่อบีไปซื้อยาให้ตาลก่อนวะสวัสดีครับ ซื้อยาครับ พอดีโดนพึ่งชัยครับพึ่งชัยครับ เรียบร้อยได้มาแล้วยา <laughs> นี่เป็นทริปมาคาเฟ่โดยทริปมาหายาวันนี้ ตามไปหาบังตาลกัน <coughs> เป็นเพื่อเธอทุกอย่างแล้ว <laughs> เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่ เป็นทั้งหัวหน้าเป็นทั้งคนซื้อยา <laughs> เป็นทุกอย่างแล้วจริงๆ <laughs> โอ้ นี่เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว ผู้ชม จอดไหนวะ ยาเอาไป ยา <laughs> ว่าจริงๆเลย
มือสั่นมือสั่น
มือสั่น มียาแก้แพ้กับยาต้า ตั้งงาน
มันเป็นเม็ดปะ
มันแดงเนี่ยบวมเลยคุณหน้าเลยท่านหน้าบวมเลย
อะไรอ้วน
หูแดงเลยมันเอาไม่เกี่ยว <laughs> โอเคทางก็ยื่นเจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับฝากอย่างหนึ่งนะครับประวัติเด็กเลี้ยงวัวใครอยากรู้ประวัติว่า ได้บิ๊กไบค์มายังไงซื้อวัวขายวัวยังไงฝากพี่หมวกหนึ่งมาเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันได้นะโอเควันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ